อาสบายดีสบายดีเมื่อนี้หามาพบกันก็จะมาแนะนำเรื่องการค้นหาเฟสนะคนหาเฟสบางคนเขาจะเห็ดเฟสปลอมนะเห็ดเฟสปลอมมาสร้างความปั่นป่วนให้เขาเนาะเดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีการค้นหาเขานะว่าเขาอยู่บ้านใดเมืองใดแขวงใดและอยู่จุดใดของโลกเนาะะไปที่หน้าคอมพิวเตอร์เลย เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์เหียมหอยแล้วเนาะเขาจะนำใส่ซองโปรแกรมนี่เนาะใส่ซองโปรแกรมนี่เนาะใส่ซองโปรแกรมนี่เพื่อค้นหาแรกๆเขาก็จะเข้าไปอยู่ใน Facebook ของเขาก่อนเนาะโปรแกรมโปรแกรมโคมโคมเนาะเข้าไปนี่แล้วค้นหา นะแล้วคนหาผู้ที่ว่าเป้าหมายของเฮาเนาะเป้าหมายที่ว่าเฮาจะสกหาเนาะคนหาอยู่ในห้องคนหานี้แล้วก็กดอันเตอร์นะเอ <Okay. S 1> เมื่อได้มาแล้วนะเนาะเขาก็จะซอกผู้ที่แต่ว่าเขาได้ได้ลิง์มันมาแล้วนะ ว่าเขาไปแคปเอาลิงมันมาแหางดีเนาะไปอันเออบอแมนไปขัดลอกเนาะขัดลอกเอาลิงมันมาเดี๋ยวนี้คอยจะเอาลิงผู้นี้เนะาะเพราะว่าเพราะว่าเห็นเราสองเฟสตลอดหรือว่าเราคอมเมนต์คอมเมนต์ดาคอยเนาะคอมเมนต์ดาคอยแล้วคอยอยาจะขวรับเป็นไผ่เนาะเพราะว่าคนหาอยู่ในโปรไฟล์ของเราก็บอเห็นเดี๋ยวแบบเราก็บอใส่ตัวตนเนาะบอยืนยันตัวตนคอยจะซอกหาอยู่ใน โปรแกรมโดยเฉพาะเนาะขอจะคัดปีขอจะคนะัดปีเอาเนาะแล้วก็คัดปนะีเนาะและว้วแับนี้ขอจะกลับมาวางอยู่ในโปรแกรมตัวนี้นะเนาะไอ้พระเอกของเฮาก็เป็นตัวนี้แหลนะเนาะตัวโปรแกรมพระเอกของเฮาเนาะโอเคมาเข้าอยู่ใน ห้องคนหานี่นะมาวางอยู่ในห้องคนหานี่วางไปเลยแล้วก็กดอันเตอร์เลยนะเออกดคนหา้าก็ได้นะกดอันเตอร์ก็ได้นะคนหาโลดเบิงว่าบักนี่มันอยู่ใส่นะเห็นบ่จุดตำแหน่งมันอยู่มันอยู่บนนี้นะอยู่บนนี้แล้วเขาจะเบิงเบิงว่ามันอยู่ เห็นบ e e ่เห็นบ่รายละเอียดของมันอยู e ่นี ah ่เนาะรายละเอียดของมันอยู่นี i, ่มันจะมีทางมันพักอยู่โฮงแฮมได้เนาะในมีโฮงแฮมคอยจะอัดนี่เนาะมีโฮงพักอยู่โฮงแฮมอยู่เมืองหลวงพะบางเนาะเพกรนเลิกที่เพกรนเลิกที่มีอย่างก็มีเนาะตอนนี้เราพักอยู่โฮงแฮม จะอัดเนาะตอนนี้คอยเห็นแล้วเนาะอยู่บนนี้เนาะเราพักอยู่โฮงแฮมมีไวไฟฟรี free, แล้วก็เฮือนเลขที่มีบ้านมีเมืองแล้วมีแขวงพร้อมเนาะแล้วก็มีทางเบอร์โทรศัพท์โฮงแฮมเขาพร้อมเห็นบอกเห็นบอกตัวนี้จุดที่ว่ามันอยู่เนาะวันนี้กรณีที่ว่าเขา อย่างเบิงอยู่ในภาคพื้นดินเนาะเขาจะเอาจับตัวนี้เนาะฮุบตัวนี้มันจะมีฮุบคนนี่จับดึงลงมาปะบอลจุดที่ว่าเขาต้องการเบิงเนาะมาปะวางปะยูดจุดที่ว่าเขาต้องการเบิงนี่มันจะเข้าไปหาตำแหน่งในพื้นที่เนาะนี่เป็นการคนหาเฟดเนาะคนหาแบบว่าบางคนเขาจะเฮตดเฟดปลอมแต่ว่าเขามาก่อกวอนเขาเนะมา มาสร้างความเสียหายเขาแต่ว่า, Yahoo, วาเขายดดนะาคนะูว่าเขาอยู่จุดใดเนาะเขาสมบัดกดเองใดเนาะ่าเขาอยู่จุดใดอยู่บ้านใดเมืองใดเพี่งใดหูหอดัอนเห็นหอดเกือบสีหอดใบหน้าก็เลยเนาะใส่โปรแกรมนี้เนาะ,ะสำหรับคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดที่ว่ามีบนใดที่ว่าสนใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปไดเนาะจะมาเฮ็ดคลิปต่ตอไปเนาะ,อะขอขอบใจหลาย